สวัสดีครับผมวันนี้ร้านทิวไบค์ช็อปลำปางครับมีรถเจ้า Triumph เข้ามาใหม่ครับ T100 รถจดปี 2021 นะครับผม รถใหม่มากเลยครับคันนี้ พามาดูแต่ละจุดเลยนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ จบนะครับ ย้ายคอยไปอยู่ด้านหลังนี้แล้วเรียบร้อยนะครับย้ายคอย มีเอ็กไปนะครับ เปลี่ยนแฮนด์ครับ ไม่มีล้มแปะเลยนะครับคันนี้ สีทางสวยครับจากโรงงานเลยนะครับ สีด้านใน ก็ไม่มีรอยนะครับ มีรอยขีดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เข้าชุดสีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเทสลองขับให้ชมนะครับ ไปต่ำไปสูงครับ ไปเลี้ยว ซ้ายครับ ไปเลี้ยวขวาออกปกติครับ หน้าปัดไม่มีไฟอะไรโช ครับ มีไฟเกียร์ว่าง รถสวยครับ ป้ายทะเบียน 969 ครับกทม รถพร้อมใช้งานเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม